นี้เราจะมาออกหมายล่าปลาช่อนนะครับ อยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ กกยางเหมือนเดิมนะครับ มาติดตามกันว่าเราจะได้ตัวไหม
จะมีโตยังปีนข้างไป เอากัดแล้ว กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้ว กัดอยู่ไกลเลย ใส่ได้อยู่ แต้มแรกครับมาแล้ว มีอาการนะ กัดแล้วครับ พอได้ พอได้ อีกแต้มครับ มิดเลย อมมิด <laughs> อมมิด โอ้โห วัดลอย <laughs> วัดลอย ตัวเล็ก อุ๊ย ตก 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 <laughs> วัดลอยครับ ไม่โดน ชึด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  ลองนี้ว่าหมายสวย ของไผสวบ สวบบ่ถืก ตกใส่กับหม่องพอดี ตัวงามอยู่เด้ ใส่ขึ้นหลาย รอบใส่ รอบใส่ปลา เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มครับ ปลามีแต่ตัวน้อยๆ <laughs> โอ้ย อะไรนะ <laughs> โดนเหยื่อ กัดไม่โดน ตัวเล็ก
เราไปออกหมายปลาช่อน ทุ่งกุลา หายากมากนะครับ ไปประมาณสัก ตอนเที่ยงนะครับ มาดูว่าเราจะได้กี่แต้ม <laughs> ดูปลาช่อน 1 2 3 4 5 6 6 แต้มครับ